ดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุชาติคะรบกวนอาจารย์สุชาติช่วยเล่าเกี่ยวกับงานวิจัยของอาจารย์ให้ให้เราฟังสักนิดหนึ่งค่ะว่างานวิจัยของอาจารย์เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรมีที่มาและความสำคัญเกี่ยวกับอะไรรวมถึงได้ข้อสรุปอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ขอบคุณครับคือ <coughs> ในส่วนตัวของผมเนี่ยครับ งานวิจัยของผมนี่เริ่มเริ่มจากตอนที่กลับมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ งานวิจัยตอนระดับปริญญาโทผมจะทำเกี่ยวกับทางด้าน การ segmentation ของ tumor นะครับในสมอง ซึ่งสแกนมาจากคนไข้จริงที่เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อเพื่อที่จะดู boundary นะครับ ก็คือเพื่อที่จะดูเส้นขอบของเนื้อร้ายนะครับ และพยายามแยกเนื้อร้ายกับเนื้อดี เพื่อ identify ว่า ขอบเขตของเนื้อร้ายที่อยู่ใน สมองเราเนี่ยนะครับ มันโตมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็สร้างโมเดลลิ่งนะครับที่ในการ predict ทำนาย เพราะว่าพวกนี้จะมี วิวัฒนาการของการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะทำให้ใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็อยากจะรู้ว่าอีกกี่ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเต่งตึงพอที่จะผ่าได้เลย หรือว่าพอที่จะ ไม่ไปรบกวนอันตราย ไอ้ระบบต่างๆที่ไปบีบให้เส้นเลือดนะครับไปเลี้ยงสมองไม่ได้เงี้ยทำให้เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ได้ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็ได้ทำตรงส่วนที่เป็น math model แล้วส่วนที่ไป ไปขีดเส้นวงนะครับโดยใช้คอมพิวเตอร์นี่แหละนะครับเป็นตัวนะครับอ่านจากจอภาพเพื่อช่วยเป็นเครื่องมือช่วยให้หมอวินิจฉัยโรคได้ดียิ่งขึ้น นอกจากจะดูจาก แผ่นฟิล์ม หรือดูจากภาพที่ทางนักรังสีวิทยาเนี่ยเอามาให้หมอ เราก็ทำตรงนี้ช่วยนะครับ อันนี้คือ เฟสเฟสแรกที่เริ่มงานวิจัยเลยเป็นรูปเป็นร่างนะครับ จากอ อของปริญญาโท พอมาปริญญาเอกเนี่ยก็ได้ขยับงานวิจัย มาทางด้านการประมวลผลสัญญาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประมวลผลทางด้านข้อมูลนะครับ ในช่วงตัวเลขหรือเทคหรือในเรื่องของรูปภาพอะไรต่างๆนะครับ พวกนี้นะครับ โดยเน้นหนักทางด้าน การทฤษฎี approximation การสร้างโมเดล นะครับ ซึ่งตรงนี้แอปพลิเคชันอันนี้มันเป็นศาสตร์ใหม่พอสมควรนะครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เป็นศาสตร์ที่ มันสามารถที่จะประยุกต์ใช้ นะในในทุกๆวงการเลย ในทุกๆอุตสาหกรรมในทุกด้านนะครับของ ของงานเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร ด้านทางการแพทย์นะครับ ด้านพลังงานนะครับ พวกนี้เพราะว่าทุกอย่างในโลกนี้นะครับ มันก็ต้องกลายไปเป็นข้อมูล ข้อมูลก็ต้องมา analyze analyze ก็ต้องมี mathematics model หรือโมเดลที่สามารถที่เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเราจะสร้างโมเดลไงที่สามารถให้เป็นสามารถที่จะทาย กลุ่มข้อมูลเหล่านี้ ว่ารู้จัก characteristic ของมันคุณสมบัติคุณลักษณะสมบัติของมันเนี่ยนะครับถ้าเราสามารถทำได้เนี่ย นะครับเราก็จะใช้ประโยชน์นะครับจากโมเดลนี้ไม่ว่าในเชิงของ prediction นะครับการทำนายข้อมูลนะครับหรือในเชิงของการกำจัดข้อมูลที่เราไม่ต้องการหรือในภาษาของศัพท์ทางเทคนิคเขาเรียกว่า noise อะไรพวกนี้นะฮะ หรือว่าในด้านของการเสริมแต่ง interpolate หรือข้อมูลบางอย่างขาดหายไปแล้วเราเติมแต่งเอาข้อมูลใดมาเข้ามาใส่นะครับอันนี้ก็ในส่วนของวิทยาเอกซึ่งตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเวลากลับมาที่มอเรศวรแล้วเราก็ ก็มาสารงานตรงนี้ต่อนะครับแล้วก็งาน research ก็จะเป็นในแนวของทางด้าน Digital Signal Processing นะครับแล้วก็มัลติมีเดีย ซึ่งเราก็ได้ เนรมิตมาทำกลุ่มนักวิจัยของเราซึ่งอยู่ในห้องนี้นะฮะก็จะประกอบด้วยท่านอาจารย์ไพศาลด้วยและอาจารย์พนมขวัญนะฮะที่ที่อยู่ด้วยกันทาง field นี้นะครับซึ่งห้องนี้ก็เป็นห้องสำหรับปฏิบัติการ นะครับทางด้านการประมวลผล สัญญาณดิจิตอลแล้วก็ทางด้านมัลติมีเดียนะครับซึ่ง ถ้าพูดถึงมาตั้งแต่ปี สี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันนะครับงาน research เรามีเยอะมากและหลากหลาย field นะครับ แต่ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับนะครับก็ก็มีเยอะพอสมควรประมาณเจ็ด เจ็ด เจ็ดหรือแปดนะครับประมาณเจ็ดหรือแปดโครงการที่ที่ที่เราได้ทำอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าต่อไปทีนี้ตั้งแต่อดีตมาทำอะไรมาบ้างนะครับเราก็เริ่มตั้งแต่ ทำทางด้าน fingerprint นะครับคงรู้จักนะครับทำ fingerprint ลายนิ้วมือเวลา เราจะทำบัตรทำอะไรนะครับหรือว่ามีคดีความต่างๆนะครับ ส่วนมากเวลาจับคนร้ายมาเสร็จนะครับ ทางตำรวจก็ต้องไปเปรียบเทียบกับลายนิ้วมือที่เราเคยให้ไว้ไอ้สิบนิ้วเนี่ยนะฮะนะครับเพราะนั้นเนี่ย ซึ่งลายนิ้วมือตอนนี้มันอยู่ในคลัง database เนี่ยนะที่เก็บอยู่ในเซิร์ฟเวอร์หรืออยู่ในฐานข้อมูลเนี่ยมันเยอะมากตำรวจทั่วประเทศเนี่ยแล้วคนเราก็ประมาณหกสิบกว่าล้านคน เพราะนั้นถ้าไปเปรียบเทียบโดยการที่ดูตาใช้ตาดูแล้วเปรียบเทียบไปเรื่อยมันก็ไม่ไหว นะครับเพราะนั้นมันก็ต้องมีวิธีการนะครับใช้คอมพิวเตอร์นี่แหละนะฮะแล้วก็เราก็ต้องเขียนอัลกอริทึมอะไรต่างๆเพื่อไปเปรียบเทียบ matching กับภาพลายนิ้วมือเหล่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้ทำมาก็ไปร่วมกับกรมตำรวจตอนแรกก็ไปเริ่มร่วมสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับของทางตำรวจ และอีกอันหนึ่งที่เราร่วมกับเขาที่ทำก็คือการตรวจสอบ รอยจากปลอกกระสุนปืนกระสุนปืนเนี่ยที่ยิงออกจากลำกล้องไปเนี่ยนะฮะมันก็จะมีตำหนิแล้วแต่ปลอกของมันว่ามีตำหนิด้านข้างของปลอกกระสุนปืนนะฮะเนี่ยถ้าเรามองเงี้ยด้านข้างจะมีลายเส้นมันจะไม่เหมือนกันกระบอกไหนก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็ไอ้ตรงจุดชนวนทางท้ายเนี่ย ไอเข็มเขาเรียกว่าเข็มชนวนที่มันบุ๋มลงไปรอยก็ไม่เหมือนกัน และฐานที่มันตีเนี่ยรอยตรงนี้ก็ไม่เหมือนกันจานท้ายนะครับ เราก็ไปช่วยเขาทำอันนี้อัลกอริทึม นะครับทำให้กรมตำรวจ นะครับของของเราเนี่ยนะที่ที่พิษณุโลกเนี่ยที่คุมภาคเหนือทั้งหมดนะครับ ก็ทางด้าน image matching นะตรงนี้ที่เราทำนะงานของเราที่ที่ที่ได้ทำกับ ทางด้านชุมชนหรือบริการเกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐแม้กระทั่ง รัฐวิสาหกิจและเอกชนนะครับ ตลอดจนงานแล้วเราก็ได้ develop นะครับ มาทางด้านเกี่ยวกับ ระบบ control นะครับ เราก็ไป ทำงาน research เก็บข้อมูลที่โรงงานซ่อมบำรุงของ บริษัทไทโร่ที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะฮะเราก็ได้ทำระบบควบคุมแบบอัตโนมัติ เป็นควบคุมไฟแสงสว่างปิดเปิดแบบอัตโนมัตินะครับ ปรับเปลี่ยนตามความส่องสว่างที่พื้นที่ทำงานเนี่ยเราต้องการ เราก็ทำตั้งแต่ฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้งานอยู่นะครับ อันนี้ก็ได้ออกรายการเยอะแม้กระทั่งรู้ค่าพลังงาน หรือได้ประกวดรางวัลนวัตกรรมอะไรต่างๆของสปทเนี่ยเราได้รางวัลมานะครับ ซึ่งก็ทำร่วมกับ นะครับนิสิตทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทนะครับโปรเจกต์อันนี้นะครับ คือโปรเจกต์ของเราส่วนใหญ่เนี่ยเราจะทำแบบออกแบบ commercial เลยก็คือว่าพยายามเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ เฟสแรกเราก็อาจจะทำแบบระดับเรียนรู้ก็ให้นักศึกษาปริญญาตรีมาตั้งหลักก่อนนะเรียนรู้มันว่ามันคืออะไร ลักษณะการกายภาพมันเป็นยังไง ลักษณะธรรมชาติของปัญหาเป็นยังไง แล้วข้อมูลอะไรต่างๆจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เอาปโทเนี่ย มา get to the point หมายถึงว่าเอาเจาะนะครับวิธีการแก้ปัญหาให้ตรงประเด็นนะครับ แก้ไงให้มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ทำออกมาให้ใช้ได้ประโยชน์นะครับ อย่างโปรเจกต์ที่ทำแฮโร่เนี่ยเราก็ลงทุนไม่เยอะคืนทุนภายในเวลานะครับ ไม่ถึงปีนะครับ ไม่ถึงปีนะฮะแล้วก็ประหยัดพลังงานได้ นะครับ เพราะว่า ลดทางด้านของ human error พวกนี้นะครับ